สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับพี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ค่ะ คลิปที่แล้วพี่พูดถึง 3 วิธีพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนเก่งและสำเร็จไวไปนะคะ เป็นคลิปที่หลายคนชอบ แล้วก็ทักมาหาพี่หมูว่าจริงเลยค่ะ ใช่เลยค่ะ หนู input อย่างเดียว น้อง input อย่างเดียวแล้วไม่ output สักที ไม่ได้ลงมือทำสักที ความสำเร็จก็เลยไม่เกิด ถ้าใครยังไม่ได้ฟังคลิปนี้ลองไปฟังดูนะคะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ไว้ที่ข้างบนนี่แหละค่ะ ติดตามฟังได้เลยนะคะ คลิปนี้ค่ะ topic วันนี้จะพูดเรื่อง คุณติดที่ลงมือทำหรือเปล่า สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ 3 เทคนิคการลงมือทำที่คนสำเร็จใช้แล้วเห็นผลไวมาก จะนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะสำหรับใครที่ input บ่อยๆ คือนำเข้าข้อมูลไปเรียนไปศึกษาเรื่องคอร์ส อ่านหนังสือฟัง YouTube บ่อยๆ แต่ไม่เอามาลงมือทำสักที อาจจะเหตุผลเพราะว่า 1. ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน 2. เริ่มแล้วเนี่ยผิดหรือถูกดีหรือไม่ดี บางครั้งก็ตอบตนเองไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าสำหรับใครที่เรียนมาแล้ว ศึกษามาแล้ว input ข้อมูลเข้ามาแล้ว ลงมือทำด้วยตนเอง ซึ่งก็ไม่แปลก มันอาจจะเป็นเรื่องง่ายค่ะ แต่ความสำเร็จส่วนใหญ่แล้วมันไม่ได้เกิดจากเราลงมือทำคนเดียว ถูกต้องไหมคะ ส่วนใหญ่ความสำเร็จของหลายๆคนค่ะ เกิดจากการที่เราไปเรียนรู้มาแล้ว เอามาถ่ายทอดสู่ทีมงาน ถ่ายทอดหาลูกค้า ส่งต่อหาลูกค้า หรือบอกถึงลูกค้า พูดให้ลูกค้าฟัง สื่อสารไปหาลูกค้า นั่นคือความสำเร็จที่เกิดจากการที่คุณอินพุตเข้ามา เรียนรู้เข้ามาแล้ว นำเข้ามาแล้ว เอาออกมาใช้ เอาออกมาเป็นเอาต์พุตสู่คนอื่นนั่นเองค่ะ เทคนิคที่จะทำให้คุณเนี่ยหลังจากเรียนรู้แล้ว ถ่ายทอดแบบไหน ให้เกิดรายได้ ให้สร้างผลตอบแทน ให้เกิดออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ดีเลิศ มันมี 3 เรื่องค่ะ เรื่องแรกนะคะ สิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำเลย หรือต้องเรียนรู้ค่ะ การฝึกทักษะการถ่ายทอดนั่นเองค่ะ สิ่งที่คุณนำเข้ามา ถ้าคุณถ่ายทอดเป็น ถ้าคุณบอกไปหาคนอื่นเป็น ถ้าคุณนำสิ่งที่คุณถ่ายทอด ไม่ว่าจะถ่ายทอดด้วยการพูด ถ่ายทอดด้วยการเขียน แล้วคุณถ่ายทอด ให้คนที่ฟังคุณเนี่ย เขาเข้าใจ เขารู้เรื่อง เขานำไปใช้ เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แสดงว่าคุณกำลังทำเรื่องราวเหล่านั้นสำเร็จค่ะ ทักษะที่จะทำให้คุณถ่ายทอดได้สำเร็จ เรื่องแรก ถ้ามันเป็นการพูดค่ะ มันไม่สำคัญว่าคุณพูดอะไรออกไป แต่มันสำคัญว่าคุณพูดด้วยวิธีการไหนต่างหาก เนื้อหาที่คุณพูดไม่ได้สำคัญอะไรเลยค่ะ แต่วิธีการที่คุณพูด วิธีการที่คุณสื่อสารต่างหาก ที่จะทำให้คนที่ฟังคุณตอนนั้น เข้าใจ รู้เรื่อง ทำตาม และเกิดการเปลี่ยนแปลง เมื่อไหร่ที่คุณทำเรื่องราวเหล่านี้ได้ คุณเป็นคนสำเร็จได้แน่นอนค่ะ ทักษะที่คุณจะต้องฝึกคือการถ่ายทอดการสื่อสารผ่านการพูดของคุณ ให้คนที่คุณฟังไม่ว่าจะเป็นลูกทีม ไม่ว่าจะเป็นลูกน้อง ไม่ว่าจะเป็นคนในเครือข่าย หรืออาจจะเป็นลูกค้าของคุณ ถ้าคุณสามารถถ่ายทอดด้วยการพูด ให้เขารู้เรื่องได้ ให้เขาฟังแล้วเนี่ยเขาทำตามได้ เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ นั่นคือเป้าหมายการถ่ายทอดที่สุดยอดที่สุดค่ะ ซึ่งแน่นอนถ้าเราอ่านหนังสือสู่ความสำเร็จทั้งหลาย คนที่เขาประสบความสำเร็จต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คนถ่ายทอดได้ก็คือคนที่หาเงินได้ คนที่จะประสบความสำเร็จต้องถ่ายทอดเป็น คนที่เรียนรู้มาแล้ว ถ่ายทอดได้ คนคนนั้นค่ะ คือคนที่ประสบความสำเร็จ ตราบใดที่คุณยังถ่ายทอดไม่เป็น หรือถ่ายทอดให้คนอื่นรู้เรื่องไม่ได้ แสดงว่าสิ่งที่คุณเรียนมานั้น คุณยังไม่เข้าใจมันมากพอนั่นเองค่ะ ทักษะของการถ่ายทอด 4 ขั้นตอนถ้าคุณทำได้ คุณสุดยอดค่ะ เรื่องแรกนะคะ คุณถ่ายทอดเป็น สื่อสารเป็น แล้วก็ทำให้ความรู้สึกของคนที่รับสารนั้นเปลี่ยนไป จนถึงขนาดว่าเขาสามารถเปลี่ยนพฤติกรรม หรือเอาไปปฏิบัติได้ ถ้าคุณทำแบบนั้นได้ค่ะ คุณก็จะเป็นคนเก่งเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่ง คุณสำเร็จเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่ง ถ่ายทอดแล้วคนอื่นเข้าใจ คุณจะเข้าใจไปพร้อมๆกับเขาด้วย และทักษะของคุณก็จะพัฒนาไปอีกก้าวหนึ่งนั่นเองค่ะ เทคนิคที่2นะคะ การที่คุณจะถ่ายทอดแล้วประสบความสำเร็จได้ ถ่ายทอดแล้วสร้างรายได้ได้ ถ่ายทอดแล้วลูกค้าตอบรับ ทีมงานตอบรับ ลูกน้องตอบรับ ขึ้นอยู่กับว่า คุณรู้หรือไม่ว่าจริงๆแล้ว ฝ่ายตรงกันข้ามของคุณ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นทีมงาน หรือเป็นลูกน้อง หรือคุณ คนที่คุณมีปฏิสัมพันธ์ด้วย เขาต้องการอะไร เขาอยากได้อะไร เขาอยากรู้อะไร สิ่งนี้สำคัญมากๆสำหรับคุณค่ะ ถ้าคุณจะเป็นคนเก่งที่ประสบความสำเร็จ คุณต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่คุณกำลังจะบอก เป็นเรื่องที่เขาต้องการ สิ่งที่คุณกำลังจะถ่ายทอด เป็นสิ่งที่เขาขาด สิ่งที่คุณกำลังจะพูดออกไป คือสิ่งที่เขาต้องการรับฟังเท่านั้นค่ะ การสื่อสารครั้งนั้นถึงจะเกิดประโยชน์มากที่สุด ต่อให้ความรู้ที่คุณดี ต่อให้ความรู้ที่คุณมี มันดีมากขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณกำลังไปถ่ายทอดกับคนที่เขาไม่สนใจฟังเรื่องนั้น หรือไม่อยากรู้เรื่องนั้น ความรู้นั้นก็ถือเป็นเปล่าประโยชน์ค่ะ สิ่งที่คุณกำลังถ่ายทอดก็นับเป็นศูนย์ค่ะ เช่น วันนี้คุณอยากจะสอนเรื่องการทำการตลาดออนไลน์ แต่คุณสอนกับคนที่เขากำลังประสบความสำเร็จในการทำการตลาดแบบออฟไลน์ แล้วไม่มีความสนใจออนไลน์เลย ต่อให้คุณถ่ายทอดดีขนาดไหน เขาก็ไม่รับฟังค่ะ คุณไปนำเสนอบะหมี่เกี๊ยวอร่อยที่สุดดีที่สุด แต่เขาอยากทานขนมจีน มันก็ไม่ตรงสิ่งที่เขาต้องการอยู่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นเทคนิคที่2ที่จะทำให้คุณเป็นคนเก่ง คือคุณต้องรู้ก่อนว่า ลูกค้าคุณต้องการอะไร ลูกค้าคุณมีปัญหาอะไร หรือคนที่คุณจะไปสื่อสารด้วย เขากำลังต้องการอะไร นั่นคือเทคนิควิธีที่2นะคะ แล้ววิธีที่จะทำให้เรารู้ว่าเขาต้องการอะไร ไม่ใช่การเดาค่ะ เป็นการสนทนาด้วยคำถาม ถ้าคุณถามคำถามปลายเปิดเป็น ถ้าคุณถามคำถามเป็นและฟังคำตอบของเขาเป็น คุณจะรู้ค่ะว่าเขากำลังขาดอะไร เขากำลังเรียกร้องอะไร เขากำลังส่งสัญญาณให้คุณพูดอะไร เทคนิคที่2คือถามเป็น เพื่อที่จะจับสัญญาณจากฝั่งตรงข้ามค่ะว่าเขาต้องการอะไร เขาอยากจะให้คุณพูดอะไร แล้วถ้าสมมุติว่าคุณชัดเจนว่าเขากำลังขาดอะไร เขาอยากให้คุณพูดอะไร แล้วคุณพูดสิ่งนั้นออกไป คุณถ่ายทอดสิ่งนั้นออกไป การสนทนาในครั้งนั้นจะเป็นการสนทนาที่สุดยอดที่สุด แล้วได้ผลมากที่สุดจริงๆค่ะ นั่นคือเทคนิคที่2นะคะ เทคนิคที่3ค่ะ เนื้อหาสาระดี วิธีการถ่ายทอดดี ถ้าส่งผ่านบุคคลที่มีบุคลิกภาพภายนอกดีด้วย จะยิ่งชัดเจนยิ่งขึ้นว่าความน่าเชื่อถือ การเปิดใจรับฟัง ก็จะเพิ่มเป็นพันเท่าหรือทวีคูณขึ้นไปอีกค่ะ คุณสังเกตง่ายๆว่า คนคนนี้มีความรู้ดีมากๆ มีทักษะการถ่ายทอดดี แต่บุคลิกภาพของเขาเป็นคนเก็บตัว เป็นคนเงียบ ไม่ยิ้ม ขรึม หน้าเคร่ง แต่งตัวดูไม่ดี การพูด การเดิน การยืนดูไม่มั่นใจ การตอบรับตั้งแต่ first impression ก็จะไม่เต็มร้อยค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีการลงทุนกับตัวเอง ตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมที่สะอาด ที่ดูมีรสนิยมไม่จำเป็นต้องเป็นของแพงนะคะ แต่ต้องสะอาดสะอ้านแล้วพอดีตัว คัตติ้งดี เลือกสีเสื้อผ้าเก่ง ผมเหมาะกับรูปร่างหน้าตา ใส่รองเท้าเหมาะกับชุด การยืนที่สง่าผ่าเผย การพูด การผายมือ การสบตา การยิ้ม การนั่ง บุคลิกภาพภายนอกเป็นสิ่งที่คุณสามารถสร้างขึ้นได้และเซตขึ้นได้ค่ะ ถ้าคุณทำแบบนี้ได้ First impression แรกที่ลูกค้าเห็นคุณ ที่ลูกน้องเห็นคุณ ที่ฝั่งตรงกันข้ามเห็นคุณ มันจะทำให้เขาเนี่ยเกิดความรู้สึกที่ดี แล้วเมื่อเกิดความรู้สึกที่ดีค่ะ การฟังก็จะดีตามมาด้วย การสื่อสารก็จะดีด้วยค่ะ 3 เทคนิคการลงมือทำที่คนสำเร็จใช้แล้วเห็นผลไว พี่หมูเชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่พี่หมูถ่ายทอดจากประสบการณ์ตนเอง ในการที่จะเดินทางสู่เส้นทางของความสำเร็จ ประกอบกับหนังสือ เส้นทางสู่ความสำเร็จหลายๆเล่มที่อ่านมา แล้วก็ประวัติของคนสำเร็จหลายๆคนค่ะ พี่หมูมองว่ามันเป็นวิธีการที่ทำง่ายและเป็นไปได้จริง ลองนำไปใช้นะคะนำไปใช้แล้วเนี่ยผลเป็นแบบไหนอย่างไร มาเขียนคอมเมนต์ให้พี่หมูทราบบ้างนะคะว่าใช้แล้วเป็นแบบไหนอย่างไรค่ะ ทักษะข้อไหนที่ยังติด ทักษะข้อไหนที่ยังไม่ได้ แนะนำให้ฝึกซ้ำๆค่ะ ถ้าฝึกซ้ำๆแล้วเนี่ยแน่นอนมันจะกลายเป็นนิสัยของความสำเร็จ แล้วทำให้เราเนี่ยสามารถทำโดยเป็นนิสัยได้เลย ไม่ต้องฝึกซ้ำอีกนะคะ ลองทำดูค่ะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 และข้อที่ 3 คนสำเร็จล้วนทำแบบนี้ และเดินทางสู่เส้นทางความสำเร็จได้ง่ายๆ และเร็วยิ่งขึ้นค่ะ พี่หมูเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เดินทางสู่เส้นทางของความสำเร็จค่ะ พี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ มีคอร์สการตลาดออนไลน์ ศาสตร์ความสำเร็จเรียนฟรีเดือนละ 2 ครั้งค่ะ ใครสนใจที่จะเข้าคลาสจะร่วมกลุ่ม ก็สแกน QR Code ด้านบนและทักหาพี่หมูได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการเขียนคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับการเปิดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในทุกๆวันค่ะ พี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ สวัสดีค่ะ